สำเร็จเป็นพระอรหันตสัมมาสัมโพธิญาณ ก็คือตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ในวันเพ็ญกลางเดือนหกอีกเช่นเดียวกัน นี่เรียกว่าเป็นอัศจรรย์อีกวันหนึ่ง เราจึงบอกว่าทั้ง3วันซึ่งวันเพ็ญกลางเดือนหก เป็นวันที่ อัศจรรย์เป็นวันที่วาระการ3วาระนั้นมาประจบครบ นี่คือเป็นความเกี่ยวพันเกี่ยวโยง ในสมัยครั้งพุทธกาล เพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็ อนุโมทนากับคณะคณาจารย์ทุกท่านในการประกอบพิธีสืบต่อไปครับขออนุโมทนาทุกท่านนะครับ
ครับลำดับต่อไปนะครับจะเข้าสู่ช่วงพิธีการนะครับ ในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ทรงวิทย์เจริญกิจธนราชนะครับ รองคณบดีด้านกิจการนักศึกษาและกิจการพิเศษนะครับ จุด ธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับกราบเรียนเชิญครับ ต่อไปนะครับขอเชิญทุกท่านนะครับบูชาพระรัตนตรัยและอาราธนาศีลพร้อมกันนะครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปสิทธิยาสัพพทุกขวินาสายะปริตังบรูทมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปสิทธิยาสัพพโรควินาสายะปริตังบรูทมังคลัง
นะโม ตัสสะภะคะวะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต ตันเตชะสะภะวะตุเต ปฏิติพุทธเกละสุทาสหัสถังพามังวิสุทธิจุติเม ญาณคเนนวิธินายิตวามุนินโท
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังภันเต
มะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเม
ยันโต โพธิยาโม เลสายานังนันติวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหติจยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุเยตังสัมมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปเนเทเตปทากินาปทากินานิกตวานรพันตเทปทากิเน สัพเพพุทธาปราปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเทนะรักขังปันธามิสัพพะโส
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ